สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แสงพระเจ้า ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว้าว
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะจ๊ะ
เอ๊ะ
Costume
อืม
Production
โอเค
อ่ะ เมื่อรางวัลอยู่ในมือกันหลายคนเราก็อาจจะนี่นิดนึง อ่ะพอไหมคะ ให้เขาเคลียร์กัน
รอเขากระซิบกระซาบกันไป
เหมือนเราไม่มีไม่ไม่อยู่ตรงนี้
ใช่เออชินแล้วครับชินแล้ว
จริงๆหนูจริงๆหนูกลับได้เลยนะจริง
จริงเหรอใช่ไหมพี่โอมนี่ก็เหมือนกันเหมือนกันเลยอ่ะ
ไป
หรอเออ
เออเออเออ
ไม่ไม่ไม่
อ่ายังอ่ะพอไหมคะสองคนนั้น
ไม่มีอะไร
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พี่ซี-นุนิวเห็นพี่ปะ
เห็นครับ
เห็นครับ
โอเคเห็น
เห็นเห็นเห็น
อ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
อยู่ในโลกส่วนตัว
ฮะ ไม่มีอะไร
ฮะ
ไปแอบแซวเหรอ
เมื่อกี้ทุก ทุกคนรอ
อ๋อครับ
รอให้พร้อม
อ่ะโอเคค่ะอุ้ยถือรางวัลในมือทุกคนเลยค่ะอ่ะ
ว้าว
มีก่อนครับรางวัลอะไรนะลูก
อ๋อผม รางวัลของผมคือ อะไรนะมัน
Best Production
เออ Best Production
Best Production ครับไปเคียงเธอ
ครับของผมเป็น Best Production ของข้ามฟ้าเคียงเธอนั่นเองนะครับ เป็นตัวแทนถือแล้วกันนะครับ เพราะว่า เออผมถือไม่ผมถือไม่ปล่อยเลยอะวันเนี้ย
เฮ้ย
ภูมิใจภูมิใจมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่า Best Production อ่ะ มันมันบ่งบอก แทบจะเป็นมวลรวมของซีรีส์เลยครับว่า ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ อ่ะอย่างน้อยก็ใช้ได้อะไม่ได้อยากจะเยินยออะไร แต่ว่าคือทุกคนตั้งใจกันทำมาก ๆ แล้วก็ พอมันได้เป็น production ยอดเยี่ยมมามันเลยรู้สึกว่า มันเหมือนบอกทุกอย่างแล้วครับ ว่าเราตั้งใจลง detail กับในทุกๆรายละเอียดของซีรีส์จริงๆอะครับอืม
ครับผม
อืมครับผม
เอ้ยอันนี้พูดดีป่าวะ
อืม ด
เลิศีที่สุด
จริงเหรอ
เอ
จริงครับ
อ
ครับ
อันนี้ก็อีกคนนะ
ก็ ดีใจมากดีใจมากดีใจมาก
อ่ะ ครับ ต่อเลยไหม
อ่าต่อเลยค่ะ
ก็ที่อมถืออยู่นะครับก็เป็นรางวัล Best Costume นะครับสำหรับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอของพวกพวกเรานะครับผมก็เอ่อพวกเราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับรางวัลนี้มากๆนะครับก็อย่างที่เห็นว่าข้ามฟ้าแต่ละตอนก็เหมือน Met Met Gala เลยนะครับผม
มันกระเลย
ใช่ก็
อืม
แต่ละแต่ละชุดที่ใส่มานี้เรียกแบบเรียกได้แบบว่า
อืม
ใส่แล้วได้หยาดเหงื่อเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ ท่านชายคณินนะครับผม
ใส่แล้วผอมใส่
ใช่
ทุกคน
แล้วผอม
ใส่แล้วผอมใช่ก็ อยากจะขอบคุณเอ่อทาง Y Universe มากๆนะครับที่ให้รางวัลนี้เรามาแล้วก็อยากจะขอยกรางวัลนี้ให้กับทีม costume ด้วยครับ
อืม
นิวครับ
ครับ ของผมเป็นนักแสดงนำยอดเยี่ยมครับ
เลิศ
ก็โหเอ่อได้มาจากบทบาทคณินในเรื่องข้ามฟ้านี่แหละครับก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่โหวต ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ มอบรางวัลนี้ให้ผมเพราะว่าเอ่อมันเป็นรางวัลแบบ เกี่ยวกับการแสดงเล็กครั้งแรกๆของผมที่ได้จากท่านคณะกรรมการครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยมก็ดีใจมากคือ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี จะได้อีกหรือเปล่า แต่อย่างน้อยในวันนี้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้พาน้องคณินมารับรางวัลนี้ด้วย ใช่
ตีครับ
ครับผมของผมได้รางวัลคนหล่อที่สุดในโลกครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมก็อันนี้เป็นรางวัล The Best Unteasable นะครับผมก็เป็นซีรีส์มนต์รักฮักอีหลีครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจของตัวนักแสดงด้วย
ช็อตเลย
เพราะว่า ยังไม่ได้ถ่ายทำนะครับผมก็ตอนนี้ ก็เตรียมงานอยู่นะครับผมฝั่ง production ก็เตรียมงานอยู่รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีความ musical อยู่ด้วยนะครับผมมีบ้านทุ่งทุ่งนามีแบบว่าม่วนจอยกันแน่นอน อาจจะมีกินแซ่บส้มตำด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าสนุกแน่นอน ก็ใครที่ไม่รู้จักมนต์รักฮักอีหลีนะครับผมก็สามารถไปดูได้ทางช่อง
เออ
ดี เอ็ม ดี เอ้ยดูมันดีนะครับผม ดี เอ็ม ดี Music อะไรล่ะดูมันดีครับผม
อ่าเรียกว่าเป็นปีทองเหมือนกันนะคะของข้ามฟ้ากวาดรางวัลแบบเยอะมากเลย นี่ขนกลับกันไหวไหมคะรางวัลเยอะขนาด
มีคนช่วยขนครับ อ่าหนูขน
ใช่
อืม
จริงๆมือยังว่างอยู่เลยครับ
อ๋อยังยังได้อีก
ยังได้อันนี้
งั้นเอามือขวามาหนูมือซ้ายอ่ะหนูหนูถือขวามือซ้ายจับนะ
ให้หนูถือสองมือแล้วกัน
เดี๋ยวถือให้แล้วกันนะ เอ้ยนุนิวมือว่างแล้ว จับอะไรดี
อ่ะพี่ได้คำ
เป็น
ครับผมครับ
ตอบไหมอ่ะ
ปี เป็นปีทอง
พี่ได้คำตอบไหม
อ๋อโอเค
ปีทองเป็นปีทองของข้ามฟ้ามากๆ
กับเข้าเรื่องเนาะ
ใช่ครับผม
เอา ครับก็อ๋อแต่ว่าซีรีส์ on จบไป เอ่อประมาณครึ่งปีแล้วรู้สึกคิดถึงมากๆเลยครับ
ครับ
ก็ ค่ะตอนนี้ยังอยากจะบอกว่ายังสามารถดูได้อยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนก็เห็นเรื่อยๆว่ามีคนที่มาทำความรู้จักน้องข้ามฟ้าเยอะขึ้น
ค่ะ
บางทีก็แบบว่ามีทยอยทยอยมาแอบดูบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เห็นคนแบบชื่นชอบแล้วรู้สึกดีใจนะ แล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่า เราแบบตั้งใจกับข้ามฟ้ามากๆจริงๆ ก็ฝากทุกคน ยังแชร์ต่อได้อยู่นะครับ ยังดูได้อยู่ใช่ใน Netflix ครับ
ใช่ครับผม
มันหายเหนื่อยไหมคะการได้รางวัลเพราะว่าโอ้โหข้ามฟ้ามันทรหดเหมือนกันนะ ทั้งแบบสถานที่เสื้อผ้าทุกอย่างอ่ะ อืม
โอ้ยหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยแน่นอนครับผมรู้สึกว่ารางวัลแต่ละรางวัลมันจริงๆเดี๋ยวนี้แบบโห
มีราง ค่ะ
production ไทยซีรีส์ไทยมันเยอะมากๆครับผมแต่ละเรื่องก็มีเอกลักษณ์คุณภาพของแต่ละเรื่องก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รางวัลแต่ละรางวัลจริงๆผมอย่างที่บอกเรารู้สึกว่าเบื้องหลังก็สำคัญแบบไม่แพ้เบื้องหน้าครับผมทุกอย่างมันมีงาน process production มันมีหลายอย่างมาก พอ match กันปุ๊บก็ออกเป็นซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อืม
ไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำไว้
อืม
อืม
ไปตลอด
เอาอีกไหมคะโอม แบบนี้เอาอีกไหม ชุดแบบนี้สถานที่แบบนี้
โอ้ย
โอ้ยนัดคิวมาได้เลยครับผมพร้อมมาก
องค์ประกอบเขา เอ้ย
เขาชอบ
นัดคิวมาได้ครับ
<laughs>
ชอบ
โอม
ชอบ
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 ชอบมาก
มาก
อื
ก็
อ๋อ
ไปแต่ละคิวไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลย
ม
อืม
เออ
อันนี้พูดจริงเพราะว่าแบบเรา enjoy มากๆกับการ
อืม
การถ่ายทำ
ชอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่าสนุก
อืม
ครับผมบรรยากาศการทำงานดีนะครับ
อ๋อเหรอ
ดีครับ
กับข้าวอร่อย
ก็อร่อย
แล้วอร่อยด้วยแล้วก็เป็นกองที่เรียกได้ว่าสบาย มาก
กองหนึ่งละ
คือ
ๆกองหนึ่งถ้า
คือคือถ้านับในคือถ้าพูดถึงในเรื่อง
ถ้า เออ
location มันก็มีโลที่ลำบากมากๆเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เอ่อช่วงที่ถ่ายในวังเราค่อนข้างสบายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในแอร์อยู่ในวังสวยๆมีบรรยากาศ
เออ
ใช
ดีๆให้รับชมด้วย
่ ราชนิกู
แต่ชุดไม่หนักชุดธรรมดา
ชุด
หนักครับ
ที่แบบชุดธรรมดา
โอ้ยก่อนใส่
น่าจะหนัก
ก่อนเปลี่ยน costume ทุกครั้งจะต้องมีการ
อืม
อืม เพราะว่าถอดทีเนี่ยหลายชั้นมากครับ แล้วก็ใส่อีกหลายชั้น
<laughs> อืม
อืม
แล้วมันก็จะเห็นเป็น layer ของ costume ที่แบบว่าซ้อนกันเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็เพื่อความสวยงามนั่นแหละครับใช่แล้วก็
ใช่จริงๆแบบช่วงแรกอ่ะผมอ่ะช่วงแรกที่ได้ร่วมงานช่วงแรกที่เปิดกองใช่ไหมเพิ่งได้ร่วมงานกับพี่ๆทีม costume ทีมนี้เขาก็ยังอาจจะยังไม่รู้ไซส์ของผมแบบชัดเจนยืนแต่งตัวนานมากช่วงแรกๆจำได้เลยยืนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ให้พี่เขาแต่งแบบเย็บแบบจิกทุกจุดทุกจุดบางชุดนะยืนเป็นยี่สิบนาทีเลยครับกว่าจะได้หนึ่ง
อืมอืม อ่า
อืม
ชุดจะบอกว่ามัน ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะกับการ เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย
แต่ว่าถ้ามีอีกก็
เอาครับ
เออ ไม่อย่าหยุดชะงักสิลูกเอออ่ะแล้วซีรีส์ของของ จิมมี่กับโอมจะได้ดูเมื่อไหร่คะซีรีส์เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าอาจจะมีตัวตึงห้องดาว ที่พูดเกิดไปก่อน
มีตัวตึงห้องดำนะฮะ
เออ
เราทำซีรีส์เรื่องห้องดำเหรอฮะ
ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีหนูเพราะหนูไม่เคยเข้าห้องดำ
พระเอกคือพี่สี่
งั้นขอเป็นเมนเชอร์ในห้องดำ
เออ
วาย
อ่ะไม่ใช่ให้ spoil ให้ spoil
วาย
ครับ
อันไหนที่ spoil ได้เออ
อันไหนที่ spoil ได้เหรอครับ
เงียบไม่มี spoil มาให้เลยไม่กล้ามีใคร spoil เลย
ไม่กล้า
<laughs> ไม่กล้าพูดอะไรเลยเอาจริง
เป็นซีรีส์ใหม่ใช่ไหมครับผมว่าพูดได้แค่ว่ารอติดตามแล้วกันครับ
โคตรแห้งเลย
แห้งเลย
มีเวทมนต์ไง
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับอืม
ใช่ครับ เฮ้ยก็ เห็นว่าไปเข้าชิงอยู่ใน Noticeable ด้วย
ก็เห็นเห็น
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมยืนกันยืนเป็นหลายๆสี
เห็นเห็น เห็นเห็น
เออ
เลยเออ
เออ
ผมว่าก็คงเป็นความสนุกแหละครับที่จะได้รับชมกันแล้วก็คงจะป่วนกันน่าดู
เออ
เพราะว่าแขกรับเชิญนักแสดงที่อยู่ในไพลอตก็คงจะเห็นกันว่าแต่ละคนก็ตัวตึงกันหมดเลย
เออ
คงเป็นความ comedy ที่ อ่ะรอดูแล้วกันนะรอขำกันเลยดีกว่า
เอออ่ะโอ้ พี่คาดหวังละ ผมจะให้อะไรพี่บ้าง
กับซีรีส์ใหม่ ก็
เหมือนโดนคาดคั้นเลยทุกอย่างเนาะใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ถามคำถาม basic มากเลยนะ
ก็ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ อยู่ใน top three ของ สิ่งที่ต้องติดตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ
ฮะ
อืม
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
Top three เหรอ
ถูกแล้ว
หลงปีหลงปีเมื่อกี้
ใช่
แปลว่าได้ดูปีนี้แน่นอน
หรือเปล่า
มันเริ่มขัดแย้งกันเองแล้วตอนเนี้ย
ก็ ก็คาดคาดการณ์จะเป็นอย่างนั้น
เออ
นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
เออ
ตามแผนตามสิ่งที่มันควรจะเป็นตามครรลองแล้ว
เออเริ่มยังเริ่มยังเริ่มยัง
เออ ถ้าตรงๆคือยัง
เริ่ม
บอกได้เลยยังก็ยัง
ยังไม่ ยัง
ยังได้เลยเวลายังอ่ะเออ
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ยังก็ยัง
ไม่รู้ก็ไม่รู้ใช่ไม่รู้ก็ไม่รู้เออ
ไม่รู้ไม่รู้เออก็คือยังแต่ว่าทีมหลังบ้านคือไปถึงไหนแล้วนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเราแบบเราเป็นทีมนักแสดงเราเรารอ
ไม่รู้อืม
process ที่เขาจะป้อนไหมเราอีกทีนึง
อ่า
ใช่แต่ว่า นักทีมนักแสดงก็รออย่างใจจดใจจ่อเหมือน
โอ้ย
แฟนๆเหมือนกัน
อืม
ทำไมมันดูยากจังเลยเนาะดูตอบยากเหลือเกิน
ที่อยาก
โอมดูเป็นคนชอบธรรมะธรรมโมนะชอบทางสายกลางมากเลยอะ
เออ
คือมันไปแบบ
ทุกอย่างแบบเออ
เออจะต้องแบบตรงกลางเนาะ
อืม ก็
ให้คนติดตามต่อ
เออให้เราติดตามต่อพูด
ใช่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 
ให้คิดอยู่
กลางๆอะไรกัน
อืม
อืม
อ่ะมาดูตัวตึงดีกว่า
ครับ
ยังไงคะมารักมารักไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยครับ
อุ้ย
อันนี้ก็ต้องเกินไปบ้าง
อุ้ยอย่าเสีย
อันนี้ต้องไปเหรอ
ไม่มีการ
อย่าเสียชื่อสิอย่าเสียชื่อของคุณซีพึกษ์นัก
ไม่ฟิลเตอร์
spoil สิ
มนรักฮักอีหลี
เออ
เรากำลังจะเริ่มแล้ว
ได้ดูปีนี้แน่นอนครับผม
อืมถ่ายปีนี้แน่นอนครับ
เออ เออ
แต่ก่อนถ่ายขอเวิร์กช็อปไปเยอะเพราะว่ารู้สึกว่า
ผม
มันต้องละลายพฤติกรรมพอสมควรกับการร้องเพลงด้วยของผมเพราะหนูน่าจะสบายอยู่แล้วเรื่องการร้องเพลง
เฮ้ยคุณก็ไม่ใช่ว่าจะเสียงแย่อะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพลงมันลูกทุ่ง ต้องฝึกเยอะหน่อยลูกทุ่ง
อืมแนวนี้ร้องยากครับ
มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง
นวลน้อง
พี่ซีดูหน้าหนูนิวดิ
หรือ
หนูนิวต้องต้องฝึกอะไรอีกไหมลูก
ฝึกภาษาอีสานครับฝึกเยอะด้วยแหละเรื่องเนี้ย
อ่า
เนช
ยากคือ แบบคือต้องเตรียมตัวได้แล้วตั้งแต่ช่วงนี้เลยคือยิ่งเราเตรียมเร็วเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้สึกว่าเราจะยิ่งพูดได้เข้าปากมากเท่านั้นซึ่งผมก็อยากจะรีบเตรียมแล้วครับเพราะว่าการจะพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องแล้วแบบ ให้มัน เหมือนเจ้าของภาษามันยากนะเพราะว่าผมอะไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับภาษานี้เลยเคยได้ยินแว่วๆมาบ้างครับแค่นั้นเลย ซึ่งถ้าต้องฝึกอะก็ต้องอ่าน่าจะต้องเปิดคลิปเพลงอีสานหรือว่า
กินไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ย
เอ่อ คนพูดอีสานภาษาอีสานฟังเยอะๆอันนั้นไม่กิน
เอาไม่เกี่ยวหรอกไส้กรอกอีสานกิน
แล้ว
หนูชอบกิน
เหม็น
อีสานไม่ชอบกิน
กินชอบแต่ว่าปากเหม็น
ขิงด้วยพริกกะหล่ำหมู ม่วนจอย
ปากเหม็นนุนิวบอกปากเหม็น
แล้วหนูนิวลองหัดลองหนูนิวลองพูดคำนี้ลูก
ครับ
พูดประโยคนี้พี่ซีลองไป หันไปพูดไปอ่า
เฮีย ลงไปเล่นข้างล่างนู่น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แม่หนูสอนมาแบบนี้
พูดได้เหรอ
แม่หนูสอนดูแบบนี้
หัวข้อสื่อ ลงไปเล่นข้างล่างกับใครอ่ะคนเดียว
อ่ะ ขออนุญาตถามหนูนิวความสุขของการกินมันหายไปไหนอะลูก
ครับ
โอ้โหถอนฟัน
อืมผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่หายยังไม่หายป่วยแหละครับพอป่วยแล้วมันอาจจะแบบว่าความอยากอาหารลดลงแต่ว่ามันกำลังจะกลับมาแล้ว
ฮะ
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้หิวแล้ว ตอนนี้เลยที่แปลว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้เลยนี้เลยอืม
เมื่อกี้โวยวายอยากกินจุ้งอยากกิน
อยากกินสุกี้
เอออยากกินซุกี้
เอาการการกินหมูกระทะตอน ตอนเขาดาวมันไม่ได้ทำให้หนูมีความสุขเหรอลูก
มันนานแล้วครับมันจะสองอาทิตย์แล้วตอนนั้นก็สุก
นานแล้ว
เออหนูต้องกลับไปกินหมูกระทะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็คือกลับบ้านหกโมงเจ็ดโมงเหมือนเดิมหรือเปล่ามันถึงจะแบบกระตุ้นความสุข
ไม่
ไม่หรอกเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายไปบ้านใหม่แล้วเขามีบ้านเป็นของตัวเอง
ไม่
ใช่มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงสวนไม่รู้มีทำไม
เออ
ยังไม่ได้ไปเลยอยากรู้มากเลยบ้านนุนิวเป็นไงยังไม่รู้อะไรสักอย่าง
โอมเคยได้กินหมูกระทะบ้านสี่แบบไหม
ไม่มีบุญหรอก
หรอทำไมอ่ะทำไมพี่เราแบบไม่ชวนเราไปกินอ่ะ
เออ วาสนาหนูนิวเขา
อืม
ถามถูกคนละ ถามถูกคนละครับ
ทำไมตอบไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
เราเราเรามีอะไรจะหันไปบอกไหมว่าแบบทำไมหมูกระทะเขาดาวเออแบบปาร์ตี้ทำไมโอมไม่ไอ้นี่บ้างเนาะ
หืม
ไม่แป๊บหนึ่งนะโอมรู้เรื่องเปล่า
อ๋อไม่หรอก <laughs> ก็พอโอ้โหมันจะไม่รู้เรื่องได้ยังไงก็ ก็เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจกับเขา
แต่หมูกระทะเรากินกันทั้งค่ายเลยทำไมเธอไม่มา
เออ เอ้ย
โอ้ยหนูก็ต้อง
ไม่อย่าพูดงั้นหนูหนูเป็นเรื่อง
กลับภูมิลำเนา
อ้าว
อ๋อกลับบ้านใช่ไหม
ตัวเองด้วย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านทั้งคู่
กลับบ้านกลับบ้าน
ได้กลับบ้านนะ
อ๋อไม่รู้ว่ากลับบ้านแต่ตอนนั้นคิดถึงว่าทำไมไม่ชวนจิมมี่โอมมาด้วย
ใช่ เออเพราะว่าบอกทุกคนเลยว่า ปีใหม่เนี้ย ขอยาว
อ๋อกลับบ้าน
คือ
ๆกลับบ้านยาวๆอืมกลับ
ยาว
อ๋อ
ไปเติมพลัง พลังใจ
เอ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีพลังใจไหมคะ
อืม
อยู่ก็มีพลังใจก็ต้องมีครับเพราะว่า ช่วยไม่ได้ครับอยู่ตรงนี้ยังไงก็ต้องมีพลังใจ
เออ
เอ้าคนเรามันไม่มีพลังใจจะอยู่ยังไง
อ่า โอเคโอเคโอเค
อ่า
ๆนี่ยังไม่มีพลังใจยังอยู่ได้
มีมี
เพราะว่ามีหัวใจ
เพราะว่ามีหัวใจ
เออ อะไรวะ
นี่น่าจะดึกแล้วมั้ง
ทำไม
เออทำไมมันมันนี่นะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอดูติดตามปี
เฮ้ยครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
นี้จะได้ดูใช่ไหมเออเดี๋ยวได้ดูซีรีส์กัน
ก็น่าจะได้ดูครับอันนี้พูดแบบไม่กลางเลยน่าจะได้ดูครับ
อ่ะได้ดูปีนี้อ่ะเดี๋ยวเขาเฉลยแล้วเขาได้ดูปีนี้อ่ะ
ครับ
โอมาไหมล่ะเฉลยแต่ก็ล่ะ
เฉลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกับพี่ออฟให้ครับ
ก็ <laughs>
ผมเชื่อว่าน่าจะถามพี่ออฟไปเยอะแล้ว
เออ
ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ออฟ
อืม
ใช่
ในเรื่อง
อืม
เอ่อดูมันดิ line up ก็ไม่ได้ spoil นะ ครับ
อ่ะ
เราก็รอ
ครับอืม
โอเคเดี๋ยวรอดูวันอะไรอ่ะโอ
ติดตาม
ได้
เคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รู้ส่งนี้